สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะคะ เป็นสูตรกู้ผิวแก่ ลดอายุผิวนะคะ สูตรนี้บอกเลยว่าถ้าใครได้ลองทำนะคะ ก็จะติดใจมากๆ และสูตรนี้ทำง่ายมากๆด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
นี้เราจะใช้เป็นเจลวาสลีนสำหรับเจลวาสลีนเขาจะช่วยเรื่องเพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและเขาจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะเจลวาสลีนเราจะใช้ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ ผสมต่อไปเราจะใช้เป็นน้ำผึ้งนะคะสำหรับน้ำผึ้งนะคะเขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิวหรือใครที่แพ้แสงแดดมานะคะและน้ำผึ้งนะคะเขาจะช่วยเรื่องสมานแผลลดการเกิดสิวทำให้ผิวเราเนียนเรียบยิ่งขึ้นค่ะสำหรับน้ำผึ้งเราจะเติมประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ เราคนส่วนผสมสองอย่างนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราไปผสมส่วนอื่นๆนะคะเขาจะได้เข้ากันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงเนื้อมะขามหรือจะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้นะคะสำหรับตัวผงเนื้อมะขามนะคะเขาจะมีวิตามินซีที่ค่อนข้างสูงจะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นและจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะสำหรับใครที่จะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกจะใช้ประมาณสองช้อนชานะคะถ้าใครที่จะสะดวกใช้เป็นผงเนื้อมะขามนะคะสามารถใช้เป็นผงเนื้อมะขามประมาณครึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะเราจะใช้ไม่เยอะค่ะวันนี้แม่นายจะใช้เป็นผงเนื้อมะขามนะคะจะใช้ประมาณครึ่งช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะสำหรับผงเนื้อมะขามนะคะเราจะเก็บรักษาได้ค่อนข้างง่ายนะคะแล้วก็เก็บไว้ได้ค่อนข้างนานเลยค่ะเราก็ไม่ต้องเสียเวลามาผสมนะคะ
สำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำก่อนนอนหรือว่าก่อนอาบน้ำก็ได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้ล้างได้ง่ายขึ้นค่ะ และสูตรนี้นะคะล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็นำเนื้อครีมมาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะบอกเลยว่าถ้าได้ลองทำแล้วจะติดใจมากๆเลยนะคะ นอกจากจะทำให้ผิวเราเนียนนุ่มขึ้นนะคะ เขายังจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยนะคะ สามารถทาได้ทั้งใบหน้าและลำคอค่ะสำหรับใครที่ผิวบางแพ้ง่ายสามารถทดสอบการแพ้ก่อนได้นะคะ เกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มาร์คทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สามารถใช้เป็นกระดาษทิชชู่เช็ดออกก่อนหนึ่งรอบ หรือใครที่จะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดออกก่อนหนึ่งรอบและหลังเวลาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ถ้าเรามาครบจากนั้นส
ให้ใช้กระดาษทิชชู่ เช็ดออกก่อนหนึ่งรอบ หรือใครที่จะใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นเช็ดออกก่อนหนึ่งรอบก็ได้นะคะเพื่อจะให้ล้างออกง่ายขึ้นค่ะ สามารถล้างด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติ และหลังจากล้างนะคะ เราจะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบขาวกระจ่างใสขึ้นมาทันทีนะคะ และจะมีผิวที่เนียนเด้งขึ้นมาด้วยค่ะและสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำทำอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะก็จะไม่ให้รบกวนผิวเรามากเกินไปค่ะ เพื่อนๆสามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยนะคะ และที่สำคัญทุกๆวันอย่าลืมทาครีมกันแดดทุกๆวันเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี ยู วี ด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ